สบายดีพี่น้องสบายดีสบายดี FC บ่าวแพงเบิดสุขุสุคน มื้อนี้พี่น้องมาเฮือนป้าเม้าบ่าวแพง มาแบบบ่ได้นัดหมาย แต่บังเอิญพี่น้อง มาเห็นผู้บ่าวจีบป้าเม้าจักผู้ใหญ่ ไปเบิ่งไปชมพี่น้องผู้บ่าวเป็นไผ
แต่พอมา
เสียงเว้ากันแหละ
มาแล้วมันก็ไม่ใช่ชนะปลาลูกใช่ชนะ โอ้ยหนอกแต่พอ
แม่มาพี่น้องแม่มา
เดือนหนึ่ง แล้วก็จำเดือนสี่
มันเขา
โอ้ยผู้ที่ถ่ายนะ
ตั้งจำใส่หูใส่ตา มาแต่ใส่กัน
มันสวยงาม
โอ้
ไปค่ายได้แพงเลย หยามมาสิมาพาก
บ่คือเด้เฮ้ย
เขาเต็มปากก็สิมาพากอยู่มันสิพากได้บ่
มันก็อยู่บ่ผมมันพี่น้อง
อันละไปค่าย
ว่า
ก็บ่รู้เรื่องรู้ราวไปจักแล้ว
แม่นความเนี่ยกระปัวออกใส่โอ้ย
บ่ออกใครอยู่มันสิแจ๊กออกหูดังอะแล้วมันสิขับ
บ่ปัวก็กลืนกินน่ะติ
อืม ไม่เห็นยังการขิดมืออืม
ว่าเลยนะ จะถามหยังว่าไงมันก็บ่เข้าใจแหละ ถ่ายหรือบ่ถ่ายถ่ายยัง มึงเหี่ยวร้ายไม่แต่หลอกกู สบายดีพ่อแม่พี่น้องต้มกูแต่หลอกต้มได้แต่กูเลยแหละ
ตัวได้หั่นน่ะ
โอ้ย บ่ตัว
ตัวพี่น้องเอ้ย
บ่ตัว อืม
หลอกได้แต่กูผู้เดียวอยู่ละ
เหนียงปลาเมาโอ้ย
เบิ่งแล้วเนาะ
ถ่ายเซยโอ้ย เข่าเต็มปากยังมาหาถ่าย สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ่แพงเคยหลอกเนาะพี่น้อง
อืม อ๋อบัตรเครดิต
ไปขายปลาพ่อแม่พี่น้องมันขายบ่ได้ก็เลยเฮ็ดหลายๆอย่าง ผู้ค้าก็ เฮ็ดนำบัตร ไปแจกตามหมู่บ้านเถื่อมีการมีงานหรือว่าขึ้นเฮือน ผูกคอต่อแขนหรือว่างานดองเนาะบางทีเขาเจ้าก็สิเอาแต่ก็ได้
พี่น้อง
ไปแจกน้ำบัตรมาเลยมาแหวหาตื่นเต้น
บ่ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพิ่นแจกน้ำบัตร100 ใบเกือบเบิดว่าซั่น
ปลาเมามือกระโปรงมะพร้าวบ่ ไหวอ่ะ
ว่าแล้วนะ
บอกว่าถ่ายก่อนถ่ายก่อนกับบ่พัง โอ้ยคนอิหยังบ่
อืม
ตั้งแต่แน่ได้ นี่นะกระโปรงบุกะ เลี้ยงมา
อืม อืม
นี่
ก็เออพี่น้อง
เขาเอาเรื่องว่า งานแก่ได้เต็มเลย
เป็นงานเลย ถูกต้อง
โอ้ยพี่น้อง
ถ้าเฮา
ขอโทษขออภัยหลายๆบ่าวแพง
บ่เฮ็ดงานเลยสิบ่ถ้าเฮ็ด
ปากบ่าวแพงติดธุระ
เพื่อนนั่นน่ะก็คือตื่นเร็วแต่บ่แต่ตี 4ตี 2
ไหน
เจ้าก็ได้แต่ตี 4ตี 5เจ้าก็ได้แต่ละมื้อ
พี่น้อง
เป็นออนเลยก็ถึง
มื้อนี้แต่งตัวหล่อหล่อแอบมาหาจีบป้าเม้า
เป็นมีงานเนาะนอนกันเด้อ
อันบ่าวแพงแอบมาเจอเพิ่นนั่งคอกมอกอยู่
ขอบพระคุณหลายครับทับแทนขอบพระคุณหลายที่ย่องอ้ายว่า งาม
ไปแจกบัตรกับแต่งตัวรอเพราะว่าผู้สาวสิได้เอานามบัตรนำ
<laughs>
ล่ออยากขายป่า
หล่ออยากขายปลา
ธรรมดาเลย
ปลาเจ้าน่ะได้ขายอยู่แล้ว
โดย โอ้ขอบคุณขอบใจหลายๆเลยพ่อแม่พี่น้องก็เลยคิด
เรือจากอันค่ะเรือจากอัน
<coughs> เองนี่แหละเพราะว่าเฮาเฮ็ดหลายๆอย่าง
ก็ได้ว่าเพิ่นดีใจ้หยัง
สูๆ
2 3
มาก็โอ้ ยเพราะว่าอีหยังกว่า
4 5 6
บอกกระบวนแท้ๆ
7
อันแจกอันนัมเบอร์เพิ่นได้แล้วมาแล้วดีใจ
กับมีกับเพิ่นแจกแล้วแล้วมีลูกค้าติดต่อมาเด
เขาติ้ดต่อมา2คน
อืม โอ้
บ้านดงบักมี่นะ50 โลว่าซั่น
บ้านดงมี 50โล
อืม
แล้วก็
พวกนะ30
บ้านนา คำ
พวกบ้าน
นาพวกบ่โอ้
แต่ของอ้ายข่อยนี่50เหรียญ
นาพวก
เพิ่นจะมาเว้ยไว้
นี่เนาะอ้ายมีข่าวดีเลยได้บ่ทันเฉลย
จังว่าดีใจจังว่าบีบเข้ามาเมาเลยบาดเนี่ยโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
เพิ่นดีใจ
ดีใจแฮง
เบา
ฮะ
อันจันคิดนะมีข่าวดีพี่น้องแต่บ่แพงบ่ทันเฉลยเนาะว่ามันมีข่าวดีหยัง
อ้าวมันก็เลยกูนี
50 พุนติ
่
พูดแล้ว
โอ้
50เลยบ่เฮ้ย
ว่า
ปลากูมันสิบ่เบิดกระซังบ่บาดนี่
เอา
50 เหรียญ
คือว่าเป็นดีกับใจแห้งแท้
พี่น้อง อ้ายใหญ่ใจดีเนาะไอ้
เบิด
โอ้
พร
โอ้
โอ้เพิ่นสนับสนุน
สนับสนุน
ไอ้พรเนาะฮอดมื้อก่อนเนาะจังว่ากัน
โดย
ไอ้พรเพิ่น
โอ้ย
เกินไว้ก่อน
บ่าวแพงกับ
สนับสนุนมาเกริ่นไว้ก่อน
จักแม่นหยังดอกพ่อแม่พี่น้องสิบอกผู้ขาเลยก็บ่บอก
ตื่นเต้น
โดดมีเตน่ะตื่นเต้นนอนบ่หลับอีกมื้อนี้ตายโลดมื้อเช้า
นอนบ่หลับอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดให้จารย์คิดนอนบ่หลับพี่น้อง
เมื่อคืนนี่ก็นอนบ่หลับพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
เขาเจ้ากินเลี้ยงผู้ขาก็ เข้าไปในงานก็ไปคบโปรโมทปลาไปปิ้งให้เขาบาดนี่
เบิด 7
นะ
ไปปิ้งเขา
โลว่าซั่น
เบิดอยู่7โล เพราะว่าผู้เฮ็ดก็บ่กว้างบ่ไกลไปได้น้องสาวพ่อแม่พี่น้องน้องสาวบ้านใกล้กันนี่ละก็เจ้ากินเลี้ยงก็เลย
นางใหญ่มานี่
นางใหญ่มานี่
โอ
ใหญ่มานี่จัดงานวัน
้
จัดงานวันเกิด
เกิดได้จังพลาด คือบ่บอกแพงวะ
พระ บอกมัน
บอกอยู่บอก
ใหญ่มานี่บอกอยู่แต่ว่าบ่าวแพงน่ะมุดน้ำคลองอยู่เมื่อคืนนี่ปูดปูดตึกแฮอยู่คลองพุ่น
เอ อ
ก็เลยไป ซอยร่วมอันนั้นก็เลย เผาปลาให้ชุดเพิ่น ก็ห่วยลุงๆได้ไล่ก็บอกปานใดน้องบอกข้ากับบ่ทันเป็นปานใด
มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่เขาจองเพิ่นอีก แต่ว่าต้องเร่งเห็ดของซุมเฮาให้แต่เว้นเนาะ
อ่า
ทางพุ่นจองเด้
ทางคนจอง
ทางใดทางใดสิ
ทางพุ่นกับ
ใหญ่
เพราะ
จองทางพี่กับจอง
มานี่จอง
โอ้อันนั้นบ่
จองเลยจองจองให้ไปย่างปลา
ยองให้ไปเผาปลาให้กิน
ย่างอีกแหละ งานหยังบาดนี้งานหยัง
ฮะ
บุญเดือนสาม
เดือนสาม
เดือนสามออกไม่สาม
เออ เขาจะจอง
มี
ค่
โต
ขอแม้กันอยากขายปลาต้องเป็นหนังย่างให้เขากิน
บัดนี้ เมื่อคืนนี่นะ เป็นแนวนี้ไดผู้ขาน่ะ นั่ง อันอ้ายสิไปนอนมื้ออื่นอ้ายสิลุกแต่ตีสองไปขายปลา4 โลเฮาบ่ให้เจ้า <laughs> โอ้ยมันก็เยอะต้องลำบากลำกำอะไร
สี่โลบ่ให้เงินเสียมากินซื่อๆ
4 โลบ่ต้องเอากระเจ้าเมื่อนี่คอยบ่ให้เจ้าอีหลี
ต้องมาย่างปลา
มันก็จมอยู่ผู้เดียวจมแต่เฮือนมันผู้จนมาฮอดบ่อนกระซังปลาบ่อนนั้นตักปลาบ่ให้โลดบ่ให้โลดอยู่
ำ
อ้าวว่าเอาที่มึงสบายใจว่ะ
พี่น้องอันเขาซื้อปลาเพิ่นน่ะให้เพิ่นไปย่างให้กินนำคันเพิ่นบ่ย่างนะเขาสิบ่ให้เพิ่นเต็ม
หัก เที่ยงคืนได้เนาะ
โอ้ยเที่ยงคืนจะได้
11 โมงกว่าเขาเจ้าเลิกค่ะ
7 โมงกว่าคนเมื่อเบิด
5 ทุ่มกว่าเพิ่นเลิกนี่ปากอุ้มยิ้มยิ้มกายเลย
เออ เป็นอะไรนั่งวะ สมใจแล้วบ่บาดนี่ให้อ้ายเมื่อนอนเด้อว่าอ้ายสิตายแหละตื่นมาอีกตีสองพ่อพี่น้องเอ้ยป๊าด
นี่แหละพี่น้องชีวิตพ่อค้ามันบ่ธรรมดาเด้อสิบอกให้
แม่น
ไปขาย
บ่าวแพงอยู่ตลาดศรีบุญเมืองน่ะบ่ได้หลับบ่ได้นอน พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
แม่นหั่นแหละ
แม่นอันนี้คือเรื่อง
ไปกับ
เมื่อย
จริง
สาวแพงนี่บ่ไปนอนกองกันอยู่
แม่นตอนแรกไปกับสาวแพงต่อมาก็
โอ้ ยว่าหาค่ะ
อยู่ผู้เดียว
ก็สร้างดอกเนาะพ่อพี่น้องเนาะคันเฮาบ่สู้คันเฮาบ่มีความสู้บ่มีความอดทนเฮาก็บ่
สาวแพงบ่าวกัปตันเนาะตะกี้อยู่นำกัน
โดยแม่นหั่นแหละ
เห็นความลำบากแล้วก็เฮาอยากได้นะพ่อพี่น้อง อยากได้เฮาก็ต้องสู้สู้แล้วแน่
แม่น ฝึกไปหั่นแหล้วเนาะเรียกกะชิน
โดยฝึกไปเดี๋ยวก็สิชิน
ชินกับม่วนแล้วบัดนี้ ม่วนกับงานเนาะ
งานทำงานทำเหตุการณ์เหตุงานอยู่ลำบากสองจะเบิ่งสถานการณ์ว่าคันว่ามันพอเป็นพอไปผู้ขาก็สิได้ตัดสินใจซะตกกรุงเทพนะพ่อพี่น้องก็ยังอยู่บ้านอยู่สองนำพ่อน้ำแม่คันพอได้แต่มันเบิ่งสถานการณ์คันว่ามันเป็นดำดุมดอนๆมันบ่พอแล้วก็บางทีก็มีความคิดไปเรื่อยๆ
คันผู้ใดก็อยู่เนาะ
<laughs> จังเลยมื้อนี้ก็ดีใจแฮงก็เลยแล่นมาหาป้าเมาว่าพี่น้องไว้เขาเอา50โลกับ30มันก็เท่าใดเด้อป้าเมา
ก็ได้ว่าดีใจยังมาไหว้ไหว้
70 นี่ โอ้ยว่าขามันคือไปแจกแล้วก็นั่นคือมาอันโอเคแล้วแท้มันคือแท้ว่ามื้อนี้
บาดนี้แหละปลาเจ้าสิขายบ่ทัน
สั่งมาอีกมื้ออื่นนี้
บ่ยากดอก
เอา 70มื้ออื่น 70 โล
ไปเอาอีก
แม่น
เราตอนเช้าบ่
อ้าวบ่าวแพงก็
โดย
เราแต่เช้าเนาะ
ขอขอบบุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดี
ตอนเช้าแต่เช้า
ได้ยังอ่ะนะ
ที่สนับสนุนจารย์คิดเข้า
ดอกไม้
ออกมาที่
มาเนาะ ฮอดมื้อบ่าวแพงสิเฉลยเองเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกไม้สิหวานได้เฮ้ย
บ่าวแพงเห็นให้นอนบ่หลับอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อัน
ไม่เจ้าเจ้าจะข่อยและข่อยกะสิ
พร้อมลงเลยนี่นะป้าเมาเอ้ย
ลุ้นฮะ
ข่อยน่ะพร้อมลงเลยนี่นะ ตะลุกตะโกนลงอีกนะ
โอ้ยเป็นพ่อค้ามันก็ต้องอดทนแหละเนาะ
โกนกับโกนและโกนแต่เงิน
เออโกนไปโกน
คือแท้
โกนได้โกนได้เนี่ยน้อยๆหนึ่ง
อืม
โดยกับ
โกนกับอดเอา
อืม
เออกะดิ
ยินบ่
ๆเหตุคือจักแซงหูแซงตาแล้วโกนเรื่องใด
พัง
เออ
คิด
เขาฉีดวัคซีนอยู่ในนี่นะจะไปติโอ้ย
ยัง
อืม
คิดจักหน่อยกับ
โดย
โอ้ยขอโทษขอโทษ
มันกระสวดดอกคันได้เงินแล้วมันสิสวดบัด
โดย
โอ้โกนแล้วมันสิสวด
มันสิเศร้าโคน
โอ้ไม่เลยครับ
มันสิสวนตาสวน
โอ้ยข่อยกับจะว่าอย่างมันไปเอ้ยข่อย
เอา ตาสีสวนได้ขายดี
ข่อยก็เลยแบบ คิดว่าจะเว่าหยังก็เลย ไปนำมันมาขี่กระขากว่าอันบัดได้เงินแล้วมันตามมันจะสวดออก
<laughs> เพิ่นบ่เข้าใจพี่น้อง
ตอนนั้น
เออ
อันตับอิดนะมันสิจอย
แต่นี้มันจะจอดมันโกน
แล้วเดียวมัน
จอยตาโกนเนาะ
แม่นเนาะเออ
เดียวมันชิน
ตะบิด
เออ
มันก็ลืมมันก็สวดเอง
โพู้นพี่น้องผู้ซอยก็ทางนี้
ผู้จิไปหวานเนี่ยบ่ได้อยู่ในเศร้าอันนั้นก็ได้
ดีพี่น้องเมื่อสุคน
สิไปหวานดอกไม้มึงเด้อ
สิไปหว่านดอกไม้พี่น้อง
ไปหดชวนนะเดียวนี่
ปลูกไหม ดอกไม้คันปลูกหลายก็ขายได้คันมีงาม
เออสิไปหวานดอกอันนี้เด้เฮ้ย
สอง สาม
บ่าวแพงก็บ่ค่อยสบายพี่น้องช่วงนี้
เจ็บอยู่บ่
ไอออกแอแหกเนาะมื้อวานนี้ไปสูดอันอากาศบริสุทธิ์อยู่น้ำคลองมา
บ่ไอ้
อิหยัง
เอื้อยเฮา เขาโรงหมอจนใส่มันโล่งจนใส่มัน
ไผ
กล้องนะ
เอาเป็นหยัง
หัว หมู่บ้าน อันเก็บท้อง
อืม
เดี๋ยวไปซูม
เพิ่นไปกินหยัง
สุปะแปะ
<coughs> กินส้มปลาจ่อมพี่น้องเอ้ยเจ็บท้อง
มาจอม ท้องบ่ดี ยังมาหามพี่อยู่แถวอันโรงหมอเนี่ย
<laughs> หามเหคือมีลึก
เฮาเนี่ยได้หาม
เออ
เฮาคุณอันนั้นเนาะเอามาสิอุ้มมาซั่น หมายอุ้มเอื้อยขึ้นก็ ขอคนอนุญาตบัตรคำเรื่องหือเรื่องหายความเป็นพี่น้องก็แจ๊กลงตามเหมือนไผ
เหี่ยว
<laughs>
ขี้
ขี้
อีหยังคือเป็นชั้น
ขี้เหี้ยขี้ห้วย
มันเมื่อยแห้งมันอาจจะแห้งมันเพลียแห้ง
เจ็บท้องแห้งเออ
คือหยางยงยก
มาอย่างยกแล้วมื้อนี้ มัน
ว่านนี่ก็หยางยง
มื้อซื่นนี่
เออ
อื
ขู่หลูเลยมื้อซื่นนี่นะจังว่าเฮาบ่ได้หลับได้นอน
ม
โอ
พอดี้เที่ยงคืนเฮาจะได้มา
เอื้อยเพิ่นพี่น้องท้องเสีย
โอ้เหี่ยว ขี่เหี่ยใส่นอก
<laughs>
ย่อยยดยดลงใส่เฮ้อว่าโอ
เฮ็ดแล้วว่า
้ย อุ้มนี่แหละเนาะเห็นไหม
ให้เอาไปตบหายบัด
หืมปาซีซุ่มลูกคนนั่นแหละ
เออ
หักลูกก็ไปอยู่ ซุ่มมักเตอร์ซุ่มอันนั้นก็ไป
อืมเจ็บท้องแห้งเนาะ
ติ้งบ่ได้เลยจน
แน่กู อัน
จะขี่จังห้า
เอื้อยขี่ใส่น้องแหละบ่ได้ว่าบ่
อืม
หืม โอ้ย
โอ้ทั้งขี่ทั้งห้า
คอย เจ็บท้องหมอก็ว่าอยู่คอยเจ็บท้องคอยยังไปท้ายอันเอาอย่าไปห้องน้ำยังไปบ่ได้ไปบ่ได้ได้บ่ได้ก็สามารถสิอุ้มไว้
เอื้อยเพิ่นท้องเสียพี่น้อง
คอยก็สวดเอื้อยก็เลยอุ้มเข้าห้องน้ำก็เลยยอดแยดยอดแยดยอด
<laughs>
โอ้โหเจ็บแม่จ้ะ
เออมาแล้วก็มานั่งกินข้าวในแม่ แม่จะมินยังอยู่ หึ โอ้เฮาสิมินมินเจ้ามินยัง
อืม
อีกองขี่ใช่เฮา
<laughs>
โอ้ย
พี่น้องว่าดีหนักแล
กอง้ขี่เดียวเหรอ
ว
ว่าเนาะคันลูกมาบัด เนาะขออนุญาตมาครับหมดพี่น้องโอ้ออกทาง
เออทั้งถ่ายทั้งอ่ะ
ปาก นอนลงผัดออกทางอะไร
เพิ่นมาปลาไข่ได้เพิ่นกินน่ะ
จังหวะ
โอ้
สงสัยแม่
คันปลาไข่
ปลา
บ่จ้ะ
แล้วมันแพ้ท้องขี้หากโลดคันปลาไข่
ไข่ แม่นทั้งขี่ทั้งห่างได้ปลาไข่
มันต้องเฮ็ดคักๆคันปลาไข่ล้าง
อืม
แม่นมันหอดแม่นแม่น
สะอาด ไล่
แม่นบ่จ้ะ
ยังเรียบร้อย
แม่นแม่น
มันอยากนะ
สมกับแปรปะเนี่ย อย่างเดียวอย่าง
ว้าวที่ก็คอย
เออ
สมประจำเฮ็ดเส้นพี่น้องอ้าวพี่น้อง
โอ้ยว่ะ แต่มื้อนี้เพิ่นก็เลยผูกแขนเอา
คิดว่าย่อมแล้วก็บ่แม่นเนาะบ่ติ
มาฮอดนี่กะ เวลาสมมาพาควรเนาะบ่าวแพงก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
แขนเอา สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนคือสินอนหลับเนาะ
บ่าวแพงก็มาจอบพอดีเพาะเนาะพ่อแม่พี่น้อง
คือสิหวานหุยๆแล้วเนาะนอนฝันหวานแล้วป้าเม้ามื้อนี้สบายถึงป้าเม้าถึงจันคิดแล้วมื้อนี้นอน
ดีใจแห้งดีใจแห้ง
ดีใจเรื่องหยังเด้เนาะ
สบายดีเด้อเบิดสุขุสุคน
โอ้ยเพิ่นไปแจกน้ำบาตรพอดี